บทที่ 19 ข้อ 1 ถึงข้อ 10 หัวข้อศักเคียสคนเก็บภาษี พระเยซูเสด็จเข้าเมืองเยริโค ขณะกำลังผ่านไป ชายคนหนึ่งที่นั่นชื่อศักเคียส เป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีผู้ร่ำรวย เขาอยากเห็นว่าพระเยซูเป็นใคร แต่มองไม่เห็นเนื่องจากเขาเตี้ยและเพราะคนแน่นมาก เขาจึงวิ่งขึ้นหน้าแล้วปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อดักมองพระองค์ เพราะพระเยซูกำลังเสด็จมาทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น ทรงแหงนพระพักตร์แล้วตรัสกับเขาว่า ศักเคียสเอ๋ย รีบลงมาเถิด วันนี้เราต้องพักที่บ้านท่าน เขาจึงลงมาทันทีและต้อนรับพระองค์ด้วยความยินดี คนทั้งปวงเห็นดังนั้น ก็เริ่มบ่นพึมพำกันว่า พระองค์ไปเป็นแขกของคนบาป แต่ศักเคียสยืนขึ้นทูลพระองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้าดูเถิด ที่นี่เวลานี้ข้าพระองค์ขอยกทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้แก่คนยากจน และหากข้าพระองค์ได้โกงอะไรใคร จะใช้คืนให้4 เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดถึงบ้านนี้แล้ว เพราะชายผู้นี้ก็เป็นบุตรของอับราฮัมด้วย เพราะบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อเสาะหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปให้รอด
เมื่อศักเคียสผู้เป็นหัวหน้าคนเก็บภาษี และมีฐานะร่ำรวย ปีนขึ้นต้นไม้ เพื่อมองเห็นพระเยซูท่ามกลางฝูงชน พระเยซูหยุดและเรียกเขาลงมา พร้อมประกาศว่าจะไปพักที่บ้านของเขา เป็นภาพแห่งความเมตตา การยอมรับ และการเปลี่ยนแปลงภายในใจ
ถ่ายทอดบรรยากาศอบอุ่นภายในบ้านของศักเคียส โต๊ะอาหารเรียบง่าย ผู้คนรายล้อม ด้วยความสงสัยและความหวัง ขณะที่พระเยซูทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาอย่างสงบและเมตตา แววตาของศักเคียสเปี่ยมด้วยความยินดีและการกลับใจ เป็นภาพที่สะท้อนถึงการเปิดใจรับพระคุณและการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกซึ้ง
เมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในบ้านของเขา หัวใจของศักเคียสก็กลายเป็นที่ประทับของพระเจ้า
เขาคือใคร เป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีในเมืองเยริโค ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นอาชีพที่ถูกดูหมิ่น เพราะมักเกี่ยวข้องกับการโกงและทำงานให้กับชาวโรมันที่ปกครองดินแดน แม้จะร่ำรวย แต่เขาเป็นคนตัวเล็กและถูกผู้คนรังเกียจ
เหตุการณ์สำคัญ เมื่อพระเยซูเสด็จผ่านเมืองเยริโค ศักเคียสอยากเห็นพระองค์มาก จนต้องปีนต้นมะเดื่อเพื่อมองให้เห็นชัด เพราะเขาตัวเล็กและถูกเบียดจากฝูงชน
พระเยซูทรงหยุดและเรียกเขาลงมา พร้อมประกาศว่าจะไปพักที่บ้านของเขาในวันนั้น
ศักเคียสต้อนรับพระเยซูด้วยความยินดี และประกาศว่าจะให้ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งแก่คนจน และคืนเงินสี่เท่าแก่ผู้ที่เขาเคยโกง
ความหมายทางจิตวิญญาณ เป็นภาพสะท้อนของการเปิดใจรับพระเจ้าอย่างแท้จริง แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงมองเห็นคุณค่าในทุกคน แม้แต่ผู้ที่สังคมรังเกียจ การกลับใจของศักเคียสเป็นผลจากการพบพระเยซูโดยตรง ไม่ใช่จากการถูกตำหนิ
วันนี้ความรอดได้มาถึงบ้านนี้แล้ว
จุดเปลี่ยนของศักเคียส จากความอยากรู้อยากเห็นสู่การเปิดใจ เขาเริ่มต้นด้วยความอยากเห็นพระเยซู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปิดใจรับพระองค์อย่างเต็มที่ แม้จะต้องปีนต้นไม้เพื่อมองเห็น ก็แสดงถึงความกระตือรือร้นที่ไม่ธรรมดา
จากคนที่ถูกดูหมิ่นสู่ผู้ได้รับเกียรติ พระเยซูทรงเลือกจะไปพักที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นการให้เกียรติอย่างสูงในวัฒนธรรมยุคนั้น ทั้งที่เขาเป็นคนเก็บภาษีที่ถูกสังคมรังเกียจ
จากความโลภสู่การให้ด้วยใจเต็มล้น เมื่อเขาได้พบพระเยซู เขาประกาศว่าจะให้ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งแก่คนจน และคืนเงินสี่เท่า แก่ผู้ที่เขาเคยโกง นี่ไม่ใช่แค่การชดใช้ แต่เป็นการแสดงถึงหัวใจที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
จากชีวิตที่ว่างเปล่า สู่ชีวิตที่ได้รับความรอด พระเยซูตรัสว่า วันนี้ ความรอดได้มาถึงบ้านนี้แล้ว ลูกา 19 ข้อ9เป็นการยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงของศักเคียสไม่ใช่แค่ภายนอก แต่เป็นการกลับใจภายในที่แท้จริง
การปีนขึ้นเพื่อพบความจริง เมื่อพระคุณหยุดที่ต้นไม้ จากผู้เก็บภาษีสู่ผู้ให้ด้วยใจ บ้านที่พระเยซูเลือกพักคือบ้านที่เปิดใจ